ก็ยังยืนยันคำเดิมนะพี่ว่าถ้าเกิดสักวันนะพี่พี่พร้อมจะเต็มที่ เต็มที่แบบว่าอยู่ตรงนี้ด้วยกันไปยาวๆผมก็ผมก็ยังยินดีที่ที่จะให้เป็นพี่นะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งพี่ พร้อมจะมา ดูไว้เต็มตัวพวกผมก็ยินดีต้อนรับพี่เสมอ แต่ว่าในวันนี้ถ้าพี่ยังต้องมีอย่างอื่น หรือว่ามีพันธะที่พี่ต้องรับผิดชอบ หรือว่าพี่มีส่วนที่ พี่ยังต้องจัดการอยู่ ผมก็เข้าใจทุกคนในดูไว้เข้าใจ
พี่กักไว้เนี่ยให้อยู่สี่หมื่นแห้ง
อ้าวแล้วโหแล้ววันนั้นมาบอกว่ามีสองแสนแล้ววันนี้กลับมามีสี่หมื่นยังไงเนี่ยพี่
เดี๋ยวทำให้ใหม่ไหมเดี๋ยวทำมาเพิ่มให้ใหม่เอามา
พี่กิงพี่อีกแล้วเหรอพี่เอาอีกแล้วเหรอพี่กิง
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือผมคุยคือพูดตรงนะผมคุยกับแก๊งไปหมดแล้วว่าแบบเออเนี่ย
กด enter มาเลย
จบตีนู่นนี่มีของมารอขายนู่นนี่นั่นผมก็ให้พี่เฉินเขาเตรียมเงินไว้ให้
งั้นเดี๋ยวพี่ไปถามพี่ทีบางทีเพราะว่าพี่ให้น้องๆทำอยู่ทุกวันนี่แหละเดี๋ยวพี่ลองไปถามอีกที
วันนั้นบอกมีสองแสนวันนี้กลับมาเหลือสี่หมื่น
น่าดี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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งชื่อแล้วก็กด enter ส่ง
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่รูปมาให้เดี๋ยวพี่รูปให้เดี๋ยวพี่ติดต่อไปที
ได้ครับพี่ตามนั้นครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไรพี่
เดี๋ยวรอเอ็น อาร์ เคลียร์จบก็ได้มั้งแล้วเรารอคุยเรื่องบาร์ต่อ
รถบัสก็ดีบังถ้าอย่างนั้น
บักบ้างผมไม่เห็นคันเดียวนะผมเห็นแค่คันเดียวนะ
ตรงไกลบาร์
มาคันเดียว
ก็ไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวรอรอมาคุยกันจบไง รอมาคุยกันจบแล้วยังไงก็เดี๋ยวให้มันออกมาคุยก็ได้
อำลาพี่เบิร์ดอย่างนี้
ไปไวเกินไอ้เหี้ยนะกูแม่ง
พี่เบิร์ดงั้นก็ต้องต้องต้องบอกพี่พี่ผมว่าพี่ก็น่าจะพี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วพี่เบิร์ด
ใช่พี่เตรียมตัวอยู่แล้ว
ครับพี่ว่าว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมันหลังจากจบ เอ็น ที อาร์ แล้ว
มึงไม่ต้องบอกกูก็ตั้งใจจะไปเองอยู่แล้ว
ครับพี่ นั่นแหละครับก็เลยอยากยังไงก็ยังไงก็มันก็มันก็ควรต้องฟังจากปากผมเองด้วยเพราะว่าผมว่ามันยังไงก็เกรงใจพี่อยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากจะแบบ
ชื่อเลยครับ
ตัดพี่ออกโดยที่ผมยังไม่ไม่ไม่ได้บอก
ยังไงก็เกรงใจกูอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่
อ๋อโอเค
อันนี้พูดจริง
เกรงใจจริง
ไม่จริงพี่รู้อยู่แล้วพี่รู้อยู่แล้วอันนี้พี่รู้อยู่แล้ว
อ่ะ มาก็นั่นแหละเฉินว่ามาว่ามาให้จบเลย
ครับก็
พูดส่วนของพี่
คือที่จะบอกก็ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะพี่ว่าถ้าเกิดสักวันนะพี่พี่พร้อมจะเต็มที่ เต็มที่แบบว่าอยู่ตรงนี้ด้วยกันไปยาวๆผมก็ผมก็ยังยินดีที่ที่จะให้เป็นพี่นะเพราะว่าก็เราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วแหละว่า พวกผมก็ยังบอกยังยืนยันคำเดิมว่าสนิทใจกับพี่มากกว่าเพราะว่ายังไงเราก็รู้จักกันอยู่แล้วอ่ะมันมันความไว้เนื้อเชื่อใจมันมีกันอยู่แล้วแหละ คือที่บอกคือว่ามันมันไม่ใช่เรื่องของว่าพี่จะต้องมีของเยอะหรือพี่ต้องเติมการใช้เยอะหรืออะไรตรงนั้นผมไม่ได้สนแต่ผมสนตรงที่ทุกคนในแก๊งมันพร้อมที่จะ พร้อมที่จะฟังที่พี่พูดเพราะว่าเราเรารู้จักกันมานานไง ถึงแม้ว่าต่อให้เราจะอยู่ในนามแก๊งกันไม่นานก็เถอะแต่ว่าเราก็รู้จักกันกันอย่างอื่นมานานอยู่แล้วฉะนั้นมันความสนิทใจความอะไรมันมันมากกว่าอยู่แล้ว ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งพี่ พร้อมจะมา ดูไว้เต็มตัวพวกผมก็ยินดีต้อนรับพี่เสมอ แต่ว่าในวันนี้ถ้าพี่ยังต้องมีอย่างอื่น หรือว่ามีพันธะที่พี่ต้องรับผิดชอบ หรือว่าพี่มีส่วนที่ พี่ยังต้องจัดการอยู่ ผมก็เข้าใจทุกคนในดูไว้เข้าใจ นะครับ แต่ว่าวันนี้พวกผมก็ต้องไปต่อเช่นกัน อันนี้ก็ก็ต้องบอกพี่ด้วยตรงๆ เพราะว่าไม่อยากมานั่งต้องแบบว่า ใส่กันแบบไม่เต็มแล้วอะผมอยากจะอยู่กันแบบเต็มๆครบๆโดยที่มันเป็นสล็อตเต็มๆไม่ใช่สล็อตชั่วคราวแล้วครับพี่ ก็ประมาณนี้ครับพี่จะบอกพี่ก็ขอบคุณทุกอย่างเลยที่เข้ามาช่วยมาอะไรตลอดครับพี่ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ ก็ <coughs> ไอที่ฟังที่พูดมาคือพี่เข้าใจทุกอย่างเลย แล้วก็รู้ตัวอยู่แล้ว นะครับในเรื่องของไอ้สล็อตหรือการเล่นเต็มอันนี้คือเรารู้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องรู้จักเราก็สนิทกันมาอยู่แล้ว เราก็เจอกันมาตั้งแต่เอาพูดตรงๆก็สมัยบันเทิงนู่นเลยอะนะ เรารู้จักกันมานานมากโอ้โหนานจริง ๆ แล้วก็ก็อย่างที่บอกกูก็สนิทใจกับพวกมึงอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องช่วยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกูก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็ค่อนข้างที่สนิทใจกันก็คือไม่ได้เกี่ยงอะไรเลย ซึ่งถ้าเกิดว่ากูกลับมาที่เนี่ยยังไงกูก็คงไม่ใส่สูทสีอื่นละก็คงมาอยู่กับมึงเนี่ยแหละ แต่ไว้รอวันที่พร้อมก่อนแล้วกัน แต่ตอนนี้กูไม่พร้อมกูต้อง เลี่ยงทางให้คนอื่นที่พร้อมก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ยังเหมือนเดิม กูก็ยังมาที่เนี่ยแหละ แต่ก็มาในนามประชาชนก็ยังสนิทกับพวกมึงได้ถูกปะ
ต้องเป็นอะไรไม่รู้ ครับพี่
เออเหมือนเดิมทุกอย่างก็
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่พากูมาเล่น story อะไรสนุกสนุกตั้งแต่
ครับพี่
ตั้งแต่ บี ซี แล้วก็อะไรนะ อีกแก๊งหนึ่งจำชื่อไม่ได้ขอโทษด้วย แล้วก็เนี่ยล่าสุดก็ เอ็น ที อาร์ ก็ได้เล่นก็สนุก
ครับ
ก็ได้ทั้งครบเลย อุ้มเอ๋อติดตู้ ติดคุกโดนหมดครบ เรียบร้อยก็ถือว่าได้เล่นแล้ว ไว้วันหนึ่งพี่พร้อม เดี๋ยวพี่มาบอกเฉินแล้วกัน
เออเหมือนมันตั้งเวลาปิดไปปะ ครับพี่ได้ครับพี่ยินดีครับ
โอเคหวั
แต่ว่าเดี๋ยว
จะได้
ก่อนพี่จะไปยังไงเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งกระสุนไว้ให้พี่สักร้อยแม็กอะเอาไว้ให้พี่ติดตู้พี่ไว้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ออกแก๊งไปแล้วยังไงเดี๋ยวเผื่อมันมันไม่มีสักสักกระสุนเอาไว้เผื่อพี่จะไปทำอะไรก็ตามเวลาพี่แวะมานี่หรือจะมาหาพวกผมหรือจะเล่นนู่นเล่นนี่มันอย่างน้อยมันก็มีของมาเล่นไงพี่
ร่วมงาน อ่ะโอเค ได้เลยก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยสนุกมากขอบคุณมากที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
ได้ครับ ครับพี่ ครับพี่
ถึงแม้ว่าจะไม่นานแต่ก็ กูรู้สึกว่าสนิทกับพวกมึงมากขึ้นหลายคนเลย
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับพี่
ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่
ไว้แวะเวียนไปเจอกันได้ทุกเมื่อเหมือนเดิม ไปพากูไปออก
ได้พี่ไหมคิดถึงนะเบิร์ดไปรัก
ไอ้วาจริง
หยอก
เฉินน้องรักของพี่ๆ
หยอกเล่น
น้องรักทุกคน
คิดถึงครับพี่คิดถึงครับคิดถึงคิดถึงคิดถึงว่า
แหละ เจอกันเจอกันไปพาไปออกหน่อย
ได้ครับก็เดี๋ยวไปไอ้เปรม
สกูให้เลยด้วย
ใครมีเงินดงเงินแดงอะไรที่ที่จะต้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะกระสุน
ครับพี่เดี๋ยวเอากระสุนให้ครับ
ติดต่ออะไรคะ
สวัสดีครับพี่บอย
ดีครับ
พี่เบิร์ด
อะไรอะ
พี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่เบิร์ด
ไอเบลมึงนี่กดตีนนะ
เออพี่เบิร์ดส่วนเรื่องค่าสกรูอ่ะมันยกไปแล้วกันพี่ถือว่าให้เป็นของแทนให้แบบว่าพวกพี่นึกถึงพวกผมแล้วกัน พี่ก็เอาไปเลยเก็บไว้
ขอบใจมากน้องโอ้โหรู้สึกดีตอนแรกพี่กาจะพูดว่าเฮ้ยกูบิดนะ
ครับพี่ ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาถือว่า
พูดงี้กูก็ดูดีขึ้นมาไง
ให้พี่ให้พี่จำดูไว้ไว้แล้วกัน
พี่เบิร์ดพี่เลิฟ
อะไรมึงบอกให้เฉินดิ วันหนึ่งมึงเดือดร้อนมึงบอกกูได้กูมีตังค์เท่าไหร่มึงก็รู้
พี่เอ่อคุณอินคุณอิน ใช้บริการตู้ครับ
ครับครับ
ใช้บริการเดอะโดมครับเดอะโดมใช้บริการเดอะโดม
บอกเลยนะเบอร์ผม
เก้าห้าหกครับ เก้าห้าหก
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
วันไหน
คนเดียวใช่ไหมใช้คนเดียวใช่ไหม
วันไหนพี่พร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมายิงกระสุนแบบลั่นๆเลยพี่แบบของเหลือๆเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดไว้ให้
โอเค
พี่เบิร์ดกระเป๋าครับพี่
กระเป๋า เก้าสองห้าครับ เอาเอาขอเก็บก่อนเดี๋ยว
น้ำหนักพี่เต็มพี่ต้องเปิดเดอะโดมก่อน
ขอขอเก็บของหน่อยเก้าสองห้าครับ
แล้วคิลเลอร์ไปพี่ต้องรอต้องรอบอกดูมันมันมีระยะเวลาของมันเจ็ดวันอะแต่เดี๋ยวผมขอทักไอ้แบงก์ก่อนว่ามันปรับยังไงวะกล้องมันดับ
แต่มึง
โรเบิร์ตกระเป๋าเลขอะไรครับ
เก้าสองห้าครับ
นี่ครับ
เพนนี่มันมีน้ำหนักบอเพนอะ
มีครับพี่มีครับมีครับ
อ่ะเก็บละได้ปะ
กระเป๋าอะไรพี่ขออีกที
เก้าสองห้า
นี่ครับพี่ได้ไหม
ได้ เอ้ยอันนี้คือให้ไว้ใช้ใช่ปะ
ให้พี่เก็บไว้ใช้เลยครับให้พี่อันนี้ให้พี่เก็บไว้ใช้ครับ
ในแม็กพี่ไม่มีพี่เหลืออยู่ประมาณห้าสิบนัดเองอะขอ
เอาอันนี้นี่นะพี่เอาพี่เอาพี่เอาไปเพิ่มเอาไปเอาไปเพิ่ม อ่ะพี่กระเป๋าอะไรครับ
เก้าสองห้าเก้าสองห้า
ไม่มีเลย
อ่ะเนี่ยพี่ติดไว้เลยเอาไว้
เฮีย
อะไรวะ
ผมมาน้อง
ครับพี่ไม่มีปัญหาพี่
ได้ไรครับสภา
หนึ่ง
เออกระเป๋าเก้าห้าหก
ลืมลืมลืม
พี่เบิร์ดก็เดี๋ยวผมขอแค่วอตคอยคืนครับแล้วก็ที่เหลือพี่จัดการได้หมดเลย
ได้ครับ ไอ้ปกติเป็นประชาชนเขาพกเกาะกับเพนอย่างเท่าไหร่อ่ะเป็น
เพน
เพนไม่ให้ใช้เป็นห้ามพก
เพนห้ามพกพี่ ประชาชนพี่พี่ต้องซื้อเป็น bandage ครับ bandage ใช้เป็น bandage
เก็บไว้แล้วกันเผื่อวันในกลับเข้ามาในแก๊ง
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ก็ไปซื้อ bandage ใช้เอาชั่วคราวไปก่อนแค่นั้นเอง
โอเคครับ
เพราะแต่ว่าประชาชนมันมันมันแต่ว่ามันใช้ bandage กันหมดอะพี่มันมันใช้เพนไม่ได้
โอเคพี่จำได้ละ
ไฟฟอร์
แล้วก็ดู
แล้วยาชุบอะไรใช้ได้ปกติถูกไหม
ปกติทุกอย่างพี่
ได้ยกเว้นยกเว้นเพน
แล้วนึงก็ดูเดี๋ยวไอ้แบงค์มาโทรมาสอนปรับ
มันเหลือไม่น่าได้
มันเหลือในตัวกู
ไม่น่าได้
โอเคนั้นเก็บไว้ก่อน
ไว้ที่เออโอเคไว้ที่ตู้พี่ไปเลยครับ แล้วนึงนะก็ดูฮัลโหลแบงค์มาทำไงอ่ะสวัสดีครับมาทำไงอ่ะมันมันกล้องมันดับเองว่ะ
เรียกอะไรเฉิน
นะ อ่ะ
จะเรียกอะไร
ไว้มันเลยดับอ่ะ
อะไรไหมพี่พรุ่งนี้
อาสภาเรียกอะไรครับสภา
หนึ่งสองเก้าครับ
เชีย
ย้ำย้ำย้ำ
เออย้ำย้ำไหวแบบอยากมาจริง
ใช่คนดูว่ามันเหมือน
ไปเป็นหัวสิวอยู่ครับ
ดีครับ
เอ้าจากคนเคยจีบเป็นพ่อลูกกันซะงั้น
อย่าเรียกจีบเขาเรียกทำความรู้จักครับ
อ่ะเราวิ่งไปไหนวะน่ะเขินหรือยังไงนะ
ล่างสุดครับ ขวา
ไม่ใช่คุณเปรมโอ้โห
ไม่ใช่ยังไงล่ะพี่มะลิพี่มะลิเคยเล่าให้ฟังอยู่
เป็นได้จีถามมาลีดิ
เป็นออฟ
เอาเหรอนึกว่าจีบ
น่ะเห็นปะ
อ๋อโอเคครับ
งงเลยกูความสัมพันธ์มันแปลกเลยจาก
เอ้ย
เจอกันเป็นพ่อลูก
พลิกด้วยว่ะ
โอเค
ใช้ได้พี่มันใช้ได้
แบงค์ thank you
ยังไม่เห็นนะ
โอเคได้รับทราบรู้เรื่องขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ดับแล้วคนดูแบงค์มันจัดให้ ไม่ดับแล้วมันตั้งเวลาไว้หนึ่งนาทีดับครับมันเลยดับถึงหนึ่งนาที งั้นเดี๋ยวเอ่อวัดคอยไว้ที่ผมก็ได้ครับพี่เก้าห้าหกครับพี่ แล้วเดี๋ยวผมไปตีเรื่องเหรียญเรื่องอะไรขึ้นสลับ ไม่ใช่ปัญหา
ให้สภาเขายึดบัตรไปก่อนก็ได้มั้งพี่เบิร์ด
อ่าให้สภางั้นให้ให้สภายึดยึดบัตรก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพี่จะไปแล้ว
ยังยังไงต้องสลับสล็อตอยู่แล้วเพราะว่า
อะไรครับ
ให้เขารับรู้ไว้
ผมผมผมยึดไม่ได้เดี๋ยวสักครู่
เอองั้นใครมีเอาเงินแดงไปตีไอ้นี่ให้หน่อยดิไปตีเหรียญแก๊งคอยให้หน่อย
บัตรอะไรอ่ะ
ผมจะไปตู้อ่ะพี่ตอนนี้
เออตีตีให้พี่หน่อยดิเอามาสิบเหรียญตีให้หน่อย
ได้ครับได้
ใครอ่ะโรเบิร์ต
ห้าเหรียญดิห้าเหรียญมาเปลี่ยนเข้าห้าใช้ห้าเหรียญพอ เอานี้เอาเอานี้ไปแล้วก็ค่อยมาคืน
เปลี่ยนค่าเปลี่ยนออกมันใช้เท่าไหร่ผมไม่รู้อ่ะ
เปลี่ยนออกใช้ห้าปะคุณอินเปลี่ยนออกแค่ใช้ห้าเหรียญถูกไหมครับเปลี่ยนแค่ใช้ห้าเหรียญถูกไหม
เอออันนี้ผมยังไม่ได้เรียนรู้ถึงขั้นนั้นน่ะเดี๋ยวสักครู่ครับ สภาครับเขาจะสอบถาม
ขออนุญาต
ดูลนๆนั่นในอินวันเนี้ย
กลับได้เลยนี่พี่เอาคนโดนใบออกไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่เอาคนโดนใบออกครับคนโดนใบก็จะอยู่อย่างนั้นแหละไม่ไม่ไม่แล้วค่อยค่อยสลับดีกว่า
เรียบร้อยครับผม
คนโดนใบมาเป็นที่ของหลอกับแวนอยู่แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดีกว่า
อาจารย์บอกอะไรอาจารย์
เขาจะเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนคนเข้าคนออกเขาใช้กี่เหรียญ
คือเจ๊เจ๊มันไอเนี้ยสมมติถ้าเปลี่ยนคนออกต้องใช้ห้าเหรียญถูกต้องปะแบบรักษาสล็อตถ้าเปลี่ยนเข้าต้องใช้ห้าปะ
เอาแล้วไปไหนอ่ะไม่ไม่อยู่เนี่ย
ห้าเหรียญก็คือเป็นสล็อตที่ รอเพิ่มชื่อได้เลย
อ๋อโอเค
ก็แค่แค่ห้า
ก็แค่ห้าเหรียญ
ครับ
เอ้ยเวลาตีแก๊งคอยมันใช้อะไรบ้างนะใช้เงินเขียวเงินแดงแล้วใช้อะไรอีกวะ
เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญ copper
อ่ะเอาโอเลี้ยงเดี๋ยวค่อยมาคืนแล้วกันอ่ะเนี่ยโอเลี้ยงมาเอา
ได้พี่
เอ้ยมีกุญแจแดงด้วยเหรอชวนอะไรไม่
หกเก้าศูนย์
มาถาวรนะ
ใช่เออกุญแจแดงมีทำมาเองอ่ะ ยึดใช่ปะ
มีกุญแจดำไหมพี่
กระเป๋าครับโอเลี้ยง
หกเก้าศูนย์
ต้องยึดพี่เบิร์ดต้องยึดต้องยึด
ตอนนี้เลยใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมไปทำ
มีแต่ตัวดิที่ดำ
ทำเลยทำเลยทำเลย
สีชมพู
ขอบตาด้วยขอบตาก็ดำ
ให้เจ๊ยึดไปเลยก็ได้
อะไรไม่พอค่อยค่อยมาไอออกไปก่อนนะ
กูอยากกูเข้าคลินิก
อ่ะเหรียญเอาไปอย่างละร้อยแล้วก็เงินมีมีเงินใช่ไหมออกไปก่อนได้ใช่ไหม
นั่นแหละ
อ่ามันเท่าไหร่อ่ะพี่
ก็แสนหนึ่งอ่ะ
อ้วนจังพี่
พอปะไม่พอมาเอา
แป๊บนึงผมได้เดี๋ยวผม
เอามา
ไอ้เหี้ย
เอาดีกว่า
ตลกฟรีไว้คนหนึ่งมาแล้ว
เอาดีกว่าเอาดีกว่าเอาเลี้ยงเดี๋ยวเผื่อไม่พอ
ใช่อันนี้ผมเข้าใจครับ แต่หมอไม่ควรปล่อยศพจากมือไงให้เขาอะวันนั้นอะคือแล้วคนที่เสียผลประโยชน์คือพวกผมหมดเลย
ถ้าที่ฟังมาวันนั้นมันเป็นศพห่อหรือเปล่า
นี่ครับ อะไรจากการเลยห้าเหรียญนะ
ชุบขึ้นมา
ครับพี่
ไม่ห่อไม่ห่อใช่ไหม
ถามถามถามชักกี้ได้ครับไม่ห่อ
มีมีทั้งห่อแล้วก็ไม่ห่อด้วย
เอ้าดับอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
ตอนเขาไฟกันอะไม่ไม่มีมีมีที่ไม่ห่อด้วย
เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันดับอีกแล้ววะ
เต็มโทรศัพท์กูเลย
ไอ้สัตว์
พร้อมโดนใบอ่ะไอ้เหี้ยถ้าเกิดแบบเขามาขอตรวจสอบจริงจังอ่ะ
ไม่คือถ้าอย่างงี้พี่ก็บินกลับไปนู่นเลยเหรอไม่มาเนี่ยแล้วเหรอ
ไม่ครับแวะแวะมาเรื่อยๆแวะมาเรื่อยๆทำไมหนูคิดถึงพี่เหรอ
หนูถามเฉยๆหนูไม่คิดถึง
โทษทีโทษทีพี่โทษที
หนูคิดถึงคนข้างหลังพี่มากกว่า
พี่ไม่ได้ดังโด่งโทษที
เฮ้ย
เข้ามึงแน่
โอ้โหแรง
ไม่หนูคิดถึงคนข้างหลังพี่มากกว่า
คนข้างหลังพี่ใครวะ
เงินกองกลาง
นายอินอะนะ
น้อยกว่าตำรวจเยอะเลยตู้
ไม่ใช่
พูดอย่างนี้ก็เขินดิ
หน้าหน้าขาวอ่ะ
หลัง โอ ซี อ๋อไม่ต้องคิดล็อก ไอ ซี ก็คือ ไอ ซี ถูกปะล่ะ ไอ ซี พี่ไม่มีแฟนแน่นอน
เอ เจ็ด Mark สี่ครับ
ๆกูมั่นใจเลยแหละ
ไม่มีแน่นอนเต็มที่ก็ได้แค่เนี้ยหยอดนิดหยอดหน่อย
ไหน
แค่นี้บ้านก็จะแตกแล้วไอ้เหี้ย
หยอดหยอดหยอดอย่างนี้โดนไหม
มึงไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหยอดมึงไม่ได้จริงๆไม่ไหว
ทำไมอะ
ไม่ไหว
หยอดหยอด
ไม่เอาจริงหยอดหนูก็ไม่มีผล หยอดหนูก็ไม่มีผลอยู่ดีนะเขานะเขาสนิทกับหนู
ดับเอง
หรอ
ดับแล้ว
อะไรเปรมมึงพูดอะไรนะ
พี่หยอดแบบหยอดเล่นอย่างเงี้ย
กล้องดับเออกล้องดับปุ๊บแล้วก็ต้องปิด
ไม่โดนถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ย ไม่โดนเลย แต่ถ้าแบบเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าหมายถึงว่าเป็นใครก็ไม่รู้ไง
ก็มีบ้างถ้าเยอะเกินอะ
เหมือนกล้องมันดับไปเลยอะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.